ครับพบกับเรา Playboy Fighter ครับกับช่วง Play Boy Review วันนี้ก็อยู่เหมือนเดิม กับเอชัย แล้วก็ไก่ตัว
ครับ ตัวที่ต่อยหมอนอยู่ข้าง
ตัว ใช่ตัวต่อยบอลข้างๆไม่รู้มันเป็นอะไร ผมว่าผมจะขอสักทีนะครับขออนุญาต
ไม่ใช่ถ่ายถ่ายก่อนพี่ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
ถ่ายก่อนถ่ายก่อนถ่ายก่อน
อ่ะ
คิวท้ายพี่ใจเย็น
อ่ะ คลิปสุดท้ายก็
อยู่ท้ายแล้ว
สามคลิปก่อนหน้านี้ครับ เรารีวิวชุด
แอล ที ดี ศูนย์ห้าครับแล้วก็วี
อ่า
ที ดี สิบ
กับสิบเอ็ดวันนี้ก็จะเป็นสิบสองชุดสุดท้ายแล้ว
กับสิบเอ็ด นี่ สอง
เดี๋ยวเราไปดูของในกล่องกันเลยครับ เดี๋ยวดูของในกล่องเลยครับ แต่ก่อนอื่นก็
หลังกล้องอีกแล้ว
ดูสุ่มหลังกล่องก่อนเหมือนเดิม กาชาเหมือนเดิม
อ่าได้เลย
ผมบอกก่อนว่าผมเปิดอะไรก็เกลือ
อ่าจริงเหรอ
อืมโอ้ย
เฮ้ยของที่อยู่
ก็สาวน้อยบุปผาที่เบ่งบานเซล่านะครับ ช่อง อา ถ้าคุณมี unit ที่มีชื่อเหมือนกับช่อง Vanguard ของเรานะครับ ไอตัวเนี้ย เอ่อจะไม่ถูก retire โดย F แล้วก็นอก
อืม
turn มันยืนสิบห้า
อืม
ช่อง R อย่างเดียวนะ
บวกห้าพัน
อ่า แล้วก็ช่อง van ช่อง rear counter blast หนึ่ง call plant token สองใบง่ายๆ ไม่มีอะไร
อ่า
เก่งอยู่นะ
เออแต่พอพอพื้นหลังเป็นสีขาวแล้วมันเป็นฟอยล์แบบนี้มันสวยมากเลยนะ
ส่วนตัวผมชอบฟอยล์แบบสากๆอะที่มาใน My Turn ของของไอเนี้ยอืม
ฟอยล์สากแต่แต่ฟอยล์สากแพง
หรอ ต่อไปตัวหน้ากล่องเรา
หน้ากล่องครับ
สาวน้อย อ่า บุผาแห่งดอนลานาคุรัตอาชา
ใช่
ก็เมื่อลงสนามช่อง van ช่อง rear อ๋อ เกิดทั้ง van ทั้ง rear เลยนี่หว่า อ่า counter blast หนึ่ง call plant token สองใบลงช่อง R ตัวเนี้ยบวกหมื่นจนจบ turn แล้วก็ อ่าเทคล่างครับ retire rear เราสามตัว call plant token คู่ดอกไม้ของอาชาหนึ่งใบ คู่ดอกไม้อาชาเป็นยังไงเดี๋ยวเลื่อนไปเดี๋ยวก็จะเจอเอง
ใช่
อ่าเดี๋ยวเราจะอธิบายทีเดียว
ดูไปเรื่อย
แน่นอนว่าตัวหน้ากล่องก็
สี่อีกแล้ว
อืม ก็สีจริงๆ
ทำไมเยอะเหลือเกินทำไมเซคเจอร์มีแบบนี้บ้าง
ก็ไปถามไปถามคนละโบไทยแล้วกันเนาะ
ไม่เข้าใจ
คนคนผลิตก็ชื่อภูรินนะครับ
เอาคุณโมลินอยู่ฝ่ายผลิตเหรอผมคิดว่าอยู่ editor
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่มาเป็นมุก อ่า ต่อไปอัศวินผู้งดงามอาร์เวล ช่อง van ช่อง อาร์ ใน turn ของเราถ้าคุณมี ถ้าคุณมี unit ที่มีชื่อเหมือนกับ Vanguard ของเราในช่อง R ตัวเนี้ยบวกหมื่น
อ่า
ตีออกยี่สาม force ใบเดียว สามสามยังไม่รวม
สาม ฟอส
boost
ฟอสองก็วิ่งออกสองคีย์ครับ
แต่ส่วนใหญ่อาชาเล่น force หนึ่ง
ฟอสอง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเคยเคยโดนแล้ว
เฮ้ย คุณแตกหักกับผมแล้ว
ไม่ต้องแตกหักแล้วล่ะ แต่ตอนนี้ก่อนเราจะแตกหักเราควรแตกหักไอ้ตัวที่มันนอนแค่ขี้มูกข้างหน้าผมเนี่ย
แต่แต่ฟอสองมันเร็วไงพี่
force สองเร็ว ถ้าถ้าเขาหลุดเกณฑ์นะ
กดดัน
ถ้าเขาหลุดเกณฑ์ก็ควรเล่น force สองนั่นละ ตัวนี้เกรดสามก็จะให้มา แปดใบ
อ่า
เกรดสองตัวเล่น
ตัวหลังกล้องเราไปได้เมื่อกี้
ตัวที่สุ่มได้ ซึ่งแน่นอนว่าก็ให้
สี่ใบ
สี่ใบต่อกล่อง ก็คุ้ม
โอ้ กูก็ไปแล้ว
ต่อไปวานิลาวานิลาชิวหนึ่งหมื่นพาวหนึ่งหมื่น
อ่า
อะไรวะเนี่ย สาวน้อยแห่งความจริงใจ มิดอ่ามาริส ทุกคนน่าจะ
ทำไมบล็อกอื่นไม่เห็นอ่านชื่อทำไมมีบล็อกนี้อ่านชื่อ
ไม่รู้ดิสงสัยผมติ่ง
คือชอบแนวนี้เหรอพี่
ไม่ได้ชอบ แต่ถ้าคนจะมีคนชอบในเนี้ย
ไม่แต่บล็อกนี้ให้สี่ใบเลยนะวันนี้ล่ะ
ใช่ ตัวนี้สี่ใบ วานิลา ไม่ได้ใส่หรอก <laughs> Maiden of
ไม่มันทีดีไง
Boardfish
คนเล่นใหม่
เมื่อ unit นี้โจมตีถ้าคุณมี unit ห้าใบหรือมากกว่า บวกหมื่นจบการต่อสู้นั้น
โอ้เมื่อตีด้วยนะ
โอ้ใส่ อ่า ตี van ตีตี rear ก็ได้
โอ้
ยังไงมันก็บวกหมื่น ให้กี่ใบเนี่ยโอ้ให้สาม
ออกสองหมื่นนะ พอสองก็ออกสองหมื่นสองคลิก
ก็แรงยังไม่ได้รวม boost ด้วย
อ่า
นี่ ของใช้นิดนึง เมื่อในนี้ลงสนามนะครับ ก็ทิ้งหนึ่ง แล้วก็จั่วหนึ่ง แล้วก็ถ้า van เราเป็นเกรดสามอะ van เป็นเกรดสามหนึ่งใบอะจะได้ห้าพัน
อืมก็ไว้ปั๊บพลังแหวนได้ไว้เล่นกับ
ไดแอน เมื่อก่อน เมื่อก่อนเมื่อก่อนอะไรนะวานิลาแปดพันงง
อาชา กลับมาก็มีเอฟเฟกต์แล้ว
ๆ ใช่ แล้วไม่ได้กลับมา
สี่ใบอีกแล้ว
กลับธรรมดากลับมาสี่เลย
โอ้กลับมาก็เยอะเลย
ก็ต้องเยอะแหละ แหม
แล้วตัวนี้มีหลังกล่องด้วยได้ข่าว
ใช่ Maiden of อ่า Bullets
อ่าติเมเดน
ตัวเนี้ย ติด Maiden และมีข้อดีด้วย
เฮ้ย
soul blast หนึ่ง call แพนโทเค็นไม่เกินหนึ่งใบลงช่อง R และไอตัวโทเค็นที่เรียกมันได้ห้า ถามว่าเก่งยังไง เอาไปเล่นอโบลอส
unit นี้พี่ไม่ใช่ unit นั้น
unit นี้ได้ห้าแต่ว่าไอตัวโทเค็นที่ลงอ่ะ
หมื่น
เออ ถ้าเล่นกับอโบลอสอะหมื่นแต่ถ้าเล่นกับอาชาก็ก็แค่ห้า
แล้วบวกเป็น active เลยนะกดได้ทุก turn เลย
ใช่ ถ้ามันยังไม่ตายถ้า
ใช่
soul มีมากพอ
โซเราไม่ได้เอาไปใช้อะไรอยู่เลย
อันนี้เป็น
ตัวบ้าอะไรวะเนี่ย
ตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> โมโมซึโมะ พีชลูกพีชแต่ง่ายๆ
อ่า
เมื่อนี่นี้ boost นะครับ ถ้าคุณมี unit ห้าใบ รวม van ด้วยนะเนี่ย ถ้าคุณมี unit ห้าใบ
อืม ห้าใบหรือมากกว่านะ
หรือมากกว่า soul blast หนึ่งตัวมันบวกหมื่น โคตรแรงเลย และให้มา โอ้โห
เกร็ดความรู้นะโมโมภาษาญี่ปุ่นแปลว่าลูกพีชนะก็มันเป็นโมโมแล้วก็พีชด้วยคือมันจะทับศัพท์ทำไมก็เป็น
ไอ้นี่เมลอนไหมเนี่ย เมลอนเนาะ
ใช่อันนี้เมโลเมลอน
พีจี
<laughs> ชื่อ
อันนี้เมโลเมลอน <laughs> ชื่อแม่งแปลกๆ เมื่อลงสนามครับ อ่า จั่วทิ้งหนึ่งแค่นั้นแหละ
ใช่
ไม่มีอะไร ให้มา
สามใบ
อืม ต่อไป
เริ่ม
โอซู
โอ้ยน่ารักตัวนี้
ชอบแหละ
ชอบ
ไม่คุณนะชอบแหละ
ชอบ
<laughs> ชอบแนวนี้อ่ะ อันนี้เป็นเอ่อดานิเอลให้มา
คีเก่า เก่ามาก
สี่ใบ
ติดมาเกสเทีย
Chestnut Bullet
อ่า
ให้สามใบ
ลูกขนุน
ทุเรียนไป
ไม่มันเป็นมันเป็นไอไอไอเม็ดไอเนี่ยเม็ดหนามอะ
อ่าอัศวินแห่งเพื่อนบ้านที่ดีบอริส
<laughs> บ้านที่ดีนะ อาร์ตเหมือนหาเสือมากแต่ไม่ติดหาเสือ
เออแต่มันไม่ติดเสียดายทำไมไม่ติดวะ
ไงเป็นหาเสือดอกไม้สักดอก
ตัวนี้ ตัวนี้ให้
สี่ใบ
สี่ใบแล้วก็
อาร์ พี จี ใบเดียวเท่านั้น
ใบเดียวใบเดียวงดงามตามเคยก็ให้หนึ่งใบและใบต่อไปนี้เป็นใบที่ทุกคนส่วนใหญ่จะเปิดเพื่ออยากได้
ใช่ นะ
ชิลครับ
ฮิวอุ้ย
มังกร
มังกรโห
Fairy Light Dragon
อาร์ตเหมือนเมกาโคโลนี่เลย
ใส่กับอโบลอสก็สวยนะเข้าเข้าอีกแบบหนึ่ง
เออจริง
แล้ว
แมน
เพราะว่าอโบลอสมันไม่ค่อยกิน counter blast ไงใส่ตัวนี้ได้ก็ไม่เสียหายแล้วต่อไปนี่
อ่าเออ
Power Light Eraser เหมือนเดิมครับ
น้ำแดง
อืม อันนี้ Quick Shield
กูชิลใหม่ สองหมื่น
อ่านี่พูดออกไม้ของอาชาเดี๋ยวอธิบายก่อน โทเค็นเนี้ยจะต้องเรียกจากเอฟเฟกของ
อาชา
อาชาเท่านั้นที่มี F ในการเรียกแล้วก็ช่อง rear continue unit นี้จะมีชื่อเหมือนกับ vanguard ของเราที่มีชื่อว่าที่มีคำว่าอาชานะก็คือเป็นตัวเดียวกันได้แล้วก็เมื่อ
ใช่ ใช่
unit นี้สั่งตีนะครับเลือก vanguard ของคุณหนึ่งใบที่มีคำว่าอาชาจนจบ turn ปรับเปลี่ยน power และคีของการ์ดใบนี้เท่ากับการ์ดใบนั้นจนกว่าจะจบการต่อสู้กรณีที่เราปั๊ม
ใช่
force ไปเรื่อยๆอาชามันจะแรงไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่
ซึ่งตอนที่อีตัวโทเค็นอาชาตีอ่ะก็จิ้มอาชาก็ก็ได้ power กับคี
ใช่
อืม ง่ายๆแต่กรณีที่เราได้เช็คอ่ะไอตรงนี้จะเป็น คิว แอนด์ เอ นิดนึงก็คือตอนได้เช็คได้คีคุณเอกชัย เราส่งคีให้ใบนี้ส่งพลังให้ใบนี้และตอนมันตีอ่ะมันบอกให้ปรับเปลี่ยน power และคีของคุณให้เท่ากับ อาชา
ใช่หายนะจ๊ะเบา
power หาย
ใช่
ก็หมายความว่าหลังจากนี้คือคีข้างให้ตัวนี้ส่วนพลังไปลงที่ van แล้วพออีนี่ตีจิ้ม van ได้พลังมา
ไม่ออแวน
เอา van หมด
ใช่เพราะว่ามันมันจะได้เท่าแวนหมดเลยทั้งพาวทั้งคี
พอไม่ได้คีหมดเลย แน่นอนว่าของของชัยก็
สองใบ
อืมถ้ามันไม่เจอเผามันก็รอดแหละ
ปกติมันก็ไม่ค่อยได้ลงเยอะอยู่ละ
ใช่
มันก็เล่นสองตัว
ตัวนี้ น้องน่ารัก
อ่า
น่ารักตรงไหนวะ แม่งไปแข่งทีไรเจอแม่งกระทืบทุกทีเลย
ให้สามใบนะครับเป็นแคนโทเค็น
ให้สาม ฟอสก็
บอสให้สาม
สามฟอสสองสาม
อ่าหมดละ
ก็สำหรับทีดีหนึ่งกล่องถือว่า คิดว่าไงครับคุณเอกชัย
เอาจริงคุ้มทุกกล่องเลยนะที่เราพูดมาเนี่ย
ก็ตั้งแต่
ตั้งแต่เซนไซเจอร์
ไซเจอร์ยันยันอาชา
อ่า
แต่จริงๆสำหรับใครที่เล่นแคนฟอร์สควรเปิดสามกล่องนี้ก็ก็ดีนะถ้าจะเล่นเกียร์รอยัลและ
ใช่
เนโอ
แต่ว่าเป็นชุดเริ่มต้นที่ดีครับทั้งสี่แคนที่เรารีวิวไปในวันนี้
แล้วก็เหมือนมีใครบางคนกำลังมองมองมองอะไรบางอย่างในแถวนี้เลย
อ่าปล่อยปล่อยเข้าไปดีกว่า ผมว่ารีบปิดคลิปดีกว่าพี่
อ่าโอเคก็ขอบคุณร้านการ์ดแสงมีนะครับที่เป็นสปอนเซอร์ช่องเรานะครับก็ก็คลิปต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับอะไรหรือว่ารีวิวอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ผมและคุณเอกชัยขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ไปแล้วจ้า